สวัสดีครับ ผมมี บทเพลงนะครับรอนก็มีบทเพลงเกี่ยวกับศิลปะเนาะผมเขียนไว้หลายปีแล้วนะครับ เพลงนี้ชื่อว่า ศรัทธาศิลปะนะครับ ลองฟังดูนะครับ แต่งไว้ก็ น่าจะปีสี่สี่นะฮะตอน ได้รับรางวัล Teacher Award ครูเกียรติยศ ของประเทศไทยรุ่นที่หนึ่งฮะปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะฮะ แต่งไว้ที่ ไปไปไปลงกันที่พัทยานะฮะ ตอนนั้นท่านเลขามา พวกเราครูศิลปะก็ แต่งเพลงนะฮะด้วย ศรัทธาศิลปะ นะทุกคนที่รักศิลปะก็ช่วยสร้างสรรค์นะฮะเพื่อสังคมนะครับฟังนะครับศรัทธาศิลปะ ศิลปะมีความหมายยิ่งใหญ่ดังนภานำชีวิตที่ชีวาให้ก้าวหน้าและกว้างไกลเบิกโลกได้สดใส อยู่ได้มีเสรีสร้างสรรค์เถิดวันนี้สู่ความจริงความดีงาม จงจับมือกันสร้างสรรค์มาสานฝันให้เป็นจริงมองโลกมองทุกสิ่งให้สวยงามตาการตาบินเธอเพื่อนเจ้าศิลป์จงโบยบินไปข้างหน้าด้วยรักและศรัทธานำศิลป์สู่ปวงชน ศิลปะมีความหมายยิ่งใหญ่ดังนภานำชีวิตและชีวาให้ก้าวหน้าและกว้างไกลเบิกโลกได้สดใส อยู่ได้มีเสรีสร้างสรรค์เถิดวันนี้สู่ความจริงความดีงาม จงจับมือกันสร้างสรรค์มาสานฝันให้เป็นจริงมองโลกมองทุกสิ่งให้สวยงามตาการตาบินเธอเพื่อนเจ้าสินจงโบยบินไปข้างหน้าด้วยรักและศรัทธานำศิลป์สู่ปวงชนด้วยรักและศรัทธา นำศิลปะสู่พ้องชน โอเคครับ ก็ ศิลปะทำให้โลกนี้สวยงามนะก็ช่วยกันสร้างสร้างสรรค์ศิลปะทำได้ทุกอย่างนะฮะ ศิลปะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเขียนรูปทำได้ทุกอย่างฮะ คุณท่องเที่ยวไปคุณเขียน บทกวีเขียนบันทึกเรื่องราวคุณถ่ายภาพเสริมกันมาขอให้มีหัวใจ สุนทรียะแบบง่ายๆนะฮะ ทุกคน สร้างสรรค์ศิลปะได้ทุกรูปแบบนะฮะ เสนอทุกรูปแบบขอให้เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์สังคมเรานะครับ เหมือนที่เพลงผมแต่งไว้นะฮะศิลปะที่ครอบคลุม ทุกด้านทุกมิตินะฮะ ทั้งจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมรวมทั้งมิกมีเดียอะไรต่างๆสื่อ การผสมผสานบทกวีการเขียนถ้อยคำดีๆลงใน เฟซบุ๊ก แล้วก็บอกเรื่องราวเลยเราไปท่องเที่ยว เห็นสาระดีๆของเมืองเราในโลกเรานี้ขอให้สร้างสรรค์สังคมช่วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบทเพลงที่ผมเขียนไว้ตั้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับผม ตอนนั้นได้รับรางวัลเชื่อวอร์ดเป็นรุ่นที่หนึ่งประเทศไทย สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำได้ว่าจัดที่พัทยานะครับ นะครับที่พัทยานะฮะก็ งานใหญ่ฮะ ก็ให้ทุกคน จงมีหัวใจเป็นศิลปะนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ โอเคครับสวัสดีครับ